วิธีการจ่ายเงินคืน จ่ายโปะ จ่ายปิด อัพเงินทันใจทำยังไงนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการจ่ายเงินคืน จ่ายโปะและจ่ายปิดสำหรับสินเชื่ออัพเงินทันใจนะครับ ว่าคุณต้องทำอะไรบ้างสำหรับวิธีการจ่ายเงินคืนหนี้จ่ายโปะจ่ายปิดอัพเงินทันใจนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปกติแล้วเมื่อถึงเวลาเนี่ยอัพเงินทันใจจะไปหักเงินจากบัญชีของเราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ได้คิดจะโปะหรือจะปิดยอดนะ แนะนำให้เขาหักตามรอบบิลตามปกติเลยดีกว่านะครับ คุณจะได้ไม่ต้องจ่ายซ้ำหรือว่าจ่ายโปะโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับนะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ โดยช่องนี้ผมจะแนะนำเฉพาะสินเชื่อที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่แนะนำสินเชื่อที่ผิดกฎหมายหรือสีเทาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ และคุณต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องโอนเงินก่อนเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยคุณโดนมิจฉาชีพแล้วนะครับ ดังนั้นเลิกคุยปิดบล็อกลบแอป ทุกอย่างทิ้งได้เลยนะครับนะไม่ต้องไปสนใจนะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่ออัพเงินทันใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรีวิว สมัครกู้เงินหรือคืนเงินนะครับ คุณสามารถกดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมมีคลิปครบหมดแล้วนะครับ วิธีการจ่ายโปะปิดก็ให้เข้าแอป SCB Easy ก่อน แล้วกดธุรกรรมของฉัน แล้วเลือกหน้ารวมบัญชี เลื่อนลงมาด้านล่าง สินเชื่อของฉัน อัพเงินทันใจให้กดเข้าไปเลย หน้าอัพเงินทันใจ ให้กดดูที่ดูเพิ่มด้านข้างได้เลยนะครับ เป็นปุ่มเล็กๆนะ หน้าวงเงินของฉันก็จะมีบอกวงเงินที่ใช้ที่เหลือและที่ต้องจ่ายหนี้งวดนี้ ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยคือจ่ายไปแล้ว หรือยังไม่ถึงกำหนดจ่ายนะครับ ด้านล่างก็จะมีประวัติการใช้แอปให้ดูด้วยว่าผมเพิ่งกดเงินไปเมื่อ 1 นาทีที่แล้วเองนะครับ กลับมาที่ตรงกลางนะก็จะมีคำว่าจ่ายเลยก็กดตรงนั้นได้เลยนะครับ หน้าจ่ายคืนอัพก็จะจ่ายได้ 2 วิธีนะครับ คือจ่ายจากบัญชีและ QR code ชำระเงินสำหรับการจ่ายจากบัญชีก็ให้เลือกบัญชีที่เราต้องการจะจ่าย จากนั้นก็เลือกตรงช่องจำนวนเงินนะครับ ก็จะมีให้เลือกเต็มจำนวน หมายถึงว่าจ่ายยอดผ่อนต่อเดือนนะตามที่เขากำหนดไว้ อย่างตอนนี้ของผมเป็นศูนย์เพราะว่ายังไม่ถึงรอบที่จะจ่ายเงิน ปิดยอด หมายถึงว่าเราเนี่ยจะไม่กู้ไม่เอาแล้วนะครับ ก็จะเป็นยอดที่เรากู้ทั้งหมดบวกดอกเบี้ยนะครับ ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผมมียอดจ่าย 5,000 บาทนะครับ เพราะว่ายังกู้ไม่ข้ามวันมันเลยไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยยังเป็นศูนย์อยู่ ซึ่งก็จะมาให้ดูอีกรูปหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมจ่ายในคลิปนี้ไปแล้ว 2,500 เนี่ยทำให้ยอดหนี้มันคงเหลือ 2,500 นะครับ พอข้ามมันมาปั๊บเนี่ย กดเช็คปิดหนี้อีกทีนึงก็จะเห็นยอดปิดหนี้เนี่ย 2,501 บาท 23 สตางค์นะครับ ก็คือดอกเบี้ยเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบุจำนวนจะเป็นการโปะนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วเราจะจ่ายมากกว่ายอดเต็มจำนวนหรือยอดผ่อนชำระนะครับ ไม่งั้นผิดกติกานะ ถ้าเราจ่ายเร็วบางทียังไม่ถึงวันตัด มันจะกลายเป็นการโปะของเดือนที่แล้วแทนทั้งหมดนะครับทำให้เมื่อถึงรอบวันครบกำหนดเนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่มอีกทีนึงระวังด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ต้องการจะโปะอย่ารีบจ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะชำระเงินผ่าน QR code ก็เหมือนกันเลยนะครับ คือต้องเลือกเต็มจำนวน ปิดยอดหรือระบุจำนวนแอป SCB Easy เนี่ยก็จะสร้าง QR code ให้เราไปสแกนจ่ายในช่องทางอื่นแทนนะครับ กลับมาที่จ่ายเงินจากบัญชีอีกรอบนึง ก็ให้ระบุเลยนะครับ ผมก็จะจ่ายเงินก่อนสัก 2,500 บาทนะครับ ใครจะใส่บันทึกช่วยจำก็สามารถจดลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลได้เลย หน้าตรวจสอบข้อมูล เช็คให้เรียบร้อยแล้วกดยืนยันข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะจ่ายเงินคืนอัพสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ กลับมาที่หน้าแรกก็จะเห็นว่าวงเงินที่ใช้ไปลดลงจาก 5,000 เหลือ 2,500 แล้วนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้จ่ายเงินภายในวันเดียวเนี่ย อาจจะมีการหักดอกเบี้ยทำให้ยอดมันไม่เต็มนะครับ อันนี้นะครับเป็นรูปหลังจากนั้น 1 วันนะครับ เหลือ 2,500 บาท มีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น พอผมจ่ายเงินเพิ่มอีก 500 บาทนะครับ วงเงินที่ใช้ไปก็จะกลายเป็น 2,001 บาท 23 สตางค์แทนนะครับนะ ก็คือมีดอกเบี้ยโผล่มาแล้วนั่นเอง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการจ่ายเงินชำระหนี้ จ่ายโปะ จ่ายปิด สินเชื่อ UP เงินทันใจนะครับสำหรับคนที่ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะเพียงเพราะว่าฟังจบแล้วผมจะชื่นใจหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะว่ามีคนฟังถึงตรงนี้เลยนะครับโอ้ก็คลิปหนึ่งก็ยาวพอสมควรแล้วนะ แล้วก็มีความรู้เน้นๆเลยนะครับนะ ก็อาจจะเยอะเกินไปสำหรับหลายคนนะครับ หรือจะซื้อของผ่าน Shopee Lazada สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปของผมเนี่ยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อมาเพื่อใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ การกู้สินเชื่อเนี่ยอยากให้กู้เฉพาะคุณต้องการทำธุรกิจใหม่ สร้างรายได้ใหม่ ขยายธุรกิจเดิมนะครับ หรือว่ามีฉุกเฉิน อุบัติเหตุ ป่วยอะไรแบบนี้นะครับ คุณถึงจะต้องกู้เงินนะครับ อย่าไปกู้ใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เพราะสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณซื้อของที่ไม่สำคัญเข้ามาในชีวิตเยอะๆเนี่ย คุณต้องขายของที่สำคัญทิ้งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูถึงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย